อุ้ยช็อตเด็ดเลย เก็บกล้องอะเก็บกล้องเก็บกล้องมาละเก็บกล้องมาละเก็บกล้องเลยอ่ะไอ้ช็อตเด็ดเก็บกล้องไปด้วย
แต่ยังไม่ตาย
โอ้แม่งเอ้ยเผาได้ยินเลย check result on ไหนเนี่ย check result
นี่ไงนี่ไงพี่
โอเคพี่มาแล้ว
เฮ้ยเจ๊
อามนี่โอ้โหเอ้ยไง
พี่เล่นเกมอะไร
พี่เล่นเกมอะไรเล่นเกมเกมเป็นนักข่าวอ่ะเฮ้ยอามโดนแล้วออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วเอ็ดอ๋อมันเห็นแต่ตัวเล็กมันเห็นแต่ตัวเล็กมันเห็นแต่ตัวเล็ก
ไม่ถือพี่จะถือไปด้วย
มันเห็นแต่ตัวเล็กมันยังไม่เห็นก็ใช่ตุดจีน
อุ้ยไม่ดีไม่ดีโอ้ย
ไปแล้วครับเอาละครับ
เชิญเข้าร่วมเกม
แอด
พร้อมยังคะไปยังคะ
มองแต่
The first topic of this show.
นี่คือภาพวินาทีสุดท้ายก่อนที่อาร์มจะเสียชีวิต
อะไรอ่ะ
ปาสิ
มันบอกว่า
ต้องไปกดเลย
ปั๊บเข้าให้ปั๊บเข้าให้นี่พี่ว่าพี่พี่ว่าโอ้ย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 เย็นเย็นโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยอย่านะโอ้ยอย่าผียาย
ไม่ได้ผมเช็คแล้ว
โอเคโอเคโอเค
The aliens have no intention to spare any of us.
What's up man?
เฮ้ยไหน น่ะนี่ไงมันต้องมีเวลาโหลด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 อุ้ยมาข้างอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยข้างนอกโคตรโหดอ่ะอุ้ยช็อตช็อตอุ้ยช็อตเด็ดหยิบกล้องหยิบกล้องหยิบกล้อง
เจ็บว่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยต้นไม้อะ
ไปถ่ายคนเดียวอ่ะ
หยิบกล้องหยิบกล้องรีบกันรีบจะไปเจอ
ทีวีจากกอซิลล่านี่
หมดละ กลับยา อ่ะ
ของผมมันถ่ายแล้ว
แจ๋ว
เข้าตึกค่ะภาพค้างที่ยิงส่งให้เราไปตุยไหมคะอันนี้ค่ะเปิดใหม่ค่ะโอเคโอ้ไม่มีชื่อที่เจเลยค่ะอีนางชั้นบีอีนางชั้น basement อุ้ยเจไม่ตาย เจไม่ตายทุกคน
ยาที่คีย์บอร์ด
เจอยู่เจอยู่ทุกคนเจ เจอยู่เจ็บเจขาขาดเหรอด้วยเจเจ็บเจขาหายไปข้างหนึ่งเนี้ยไอ้ขาไปเลยล่ะเจเหลือไอ้ไปไปไปจะล็อก
ขา ไปครับเจ๊เจ๊
คีย์บอร์ด
ยาวเลยนะคะนะคะเสร็จแล้วค่ะโอ้
ไหนนะ
โอ้โอ้ยข้างหลังค่ะข้างหลัง
แขนลูกโลก
ไปแล้วค่ะไป
ไปลูกแขนแขนลูก
แขนหายค่ะ
แขนหายแล้วค่ะ
แขนดูหายไปแล้วค่ะ
โดน
แขนไทย
I and the alien invasion.
เจ๊
อ้าวเฮ้ย
สี่สามสองหนึ่ง
พิเศษก่อนพิเศษกลับมาแล้ว กลับมาแล้วทุกคนเรียบร้อย